กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมดีมเกมเมอร์ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sekiro Shadows Die Twice นะฮะ มาแล้วก็มา new game กันเลย
In the closing years of the Sengoku era, Japan was consumed
ปลายยุค เซนโกคุ ไฟสงครามที่เผาผลาญญี่ปุ่น
perpetual conflict. The fires of war raged on,
จนบัดนี้ก็ยัง ไม่มีท่าทีที่จะดับลง
spreading deep
ไฟนั้นยังได้ลุกลามจนมาถึง
into the mountains, to the land of Ashina.
แคว้นป่าลึกอย่างอาชินะ โหด อันนี้อึ้งอึ้ง เกือบไปแล้วไหมล่ะ
Is the war
สงครามจบลงแล้วเหรอ
finally over?
ง้าวกับดาบสู้กัน ทำไมคัดซีนภาพมันสวยจัง แทง ฟันจากแร้กระซวกคอ น้ำเลือดเลย ทามุระนายพลข้าศึกถูกสังหารแล้ว
Master swordsman Ishin Ashina
นักดาบเทวดาอาชินะอิ ชิน
staged a bloody coup and wrested control of the land.
สมรภูมิ ชิงแคว้นอันนองเลือด หนุ่มน้อย เสียว
What's the matter, Stray?
เจ้าลูกหมาแม้แต่ความ กลัวของเจ้าก็ตายไปแล้วงั้นหรือ
Nothing left to lose.
จับดาบเลยไม่กลัว
Well, would you look at that?
โอ้ ไปด้วยกันกับข้าไหมเจ้าหมาน้อย
Fascinating.
หิวโซ
Will you join me, starving wolf?
On that day, a young cub was taken from the battlefield.
จากนั้น โอคา มิถูกทิ้งไว้กลางสนามรบ
He trained relentlessly and indeed
ก็ได้ผ่านการ ฝึกฝน จนกลายเป็นนินจายอด ฝีมือ
went on to become a master shinobi.
Listen, Wolf.
เจ้าจงอย่าลืมกฎเหล็กของนินจา
You must never forget the Shinobi Code. As your father, my word is absolute.
หล่อขึ้นนะเนี่ย ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไปสิ่งที่สำคัญที่สุดรองจากบุพการีก็คือนายของเจ้า
Your master's is a close second. As of today,
สลักจำคำนี้ไว้ในใจ
he is your master. Defend him with your life.
เจ้าต้องปกป้องด้วยชีวิตแม้ถูกชิงตัวไปก็ต้องพากลับมาให้จงได้
If he is taken, bring him back at any cost.
You understand me,
ยังรอเข้าใจไหมโอคา มิ
don't you, Wolf?
พระเอกของเรานะฮะชื่อโอคามิ โดนเก็บจากสนามรบมาเลี้ยงให้เป็นนินจา แม่
Some 20 years
หลังจากที่อิชินสร้างแคว้นได้
after Ishin's coup,
20 กว่าปี
the Ashina clan was on the brink of collapse.
อาชิ นะถึงคราวถดถอย แคว้นป่านะฮะ
And the shinobi known as Wolf
นินจาโอคา มิสูญเสียทุกอย่าง
had lost everything.
ทั้งบิดาที่เลี้ยงดูมา
Both the man who took him in
ทั้ง เจ้านายที่ต้องการอารักขา
and the boy he had sworn to protect.
มีหิมะโปรยนิดๆ
Shinobi,
นินจาเอ๋ย
open your eyes.
ลืมตาขึ้นมาเถอะ
For the sake
เพื่อนายของเจ้า
of your master.
ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าจะได้รับเจ้านายคนใหม่มาจ้าง อย่างเท่ เหมือนหล่อ <laughs> นี่ลุกขึ้นมาช้าๆ มันจะเนี้ยบไปไหน มา กด E เก็บไอเทม กรอนดอกไอริส จดหมายที่ใครบางคนโยนลงมาที่ก้นบ่อ ถึงท่านโอคามิแห่งท่านคุโร่ บัดนี้นายของท่านอยู่ที่ป้อมชมจันทร์ จงออกจากก้นบ่อน้ำแล้วมุ่งหน้าไปที่นั่น แม้ไม่มีดาบแต่หากถ้าเป็นท่านคงสามารถใช้วิชานินจาไปถึงที่นั่นได้ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในบ่อน้ำนะ spacebar กระโดด โอเค spacebar ระหว่างกระโดด อ๋อ กระโดดได้2ครั้ง โอเค ไป คูน้ำปราสาท E พิงผนัง โอเค รู้สึกว่าเกมนี้จะล็อกไว้ที่ 60 frame rate เนาะ อาจจะเป็นเกมที่ port ออกมาจากคอนโซลหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ย่องมา E ออกห่าง โอเค การหมอบหลบในพุ่มไม้หรือเคลื่อนใต้ถุนบ้าน จะทำให้สามารถเดินหน้าไปโดยที่ศัตรูไม่เห็น โอเค Q หมอบ
That shinobi at the bottom of the well.
และยืน โอ เค
We didn't shackle him, restrict.
ระวังนะ โอเค ศัตรูไม่เห็น วีแอบฟังเหรอ
The Moonview Temple.
ปิดประตูป้อมชมจันทร์เรียบร้อยแล้วหรือไม่
It's locked, right? Mm-hmm.
ก็ปิดอยู่
Nobody takes that hole.
รูบนกำแพงจะปล่อยให้อยู่ในสภาพนั้นเหรอ อ๋อ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงไป
Don't worry about it. The whole face is the edge of a cliff.
รูอยู่ข้างหน้าผาไม่มีผู้ใดเข้าออกได้หรอก
No one through it.
โอเค รู้สึกว่า เราจะเข้าไปที่ประตูใหญ่ไม่ได้เนาะ เราจะต้องแอบไปที่หน้าผาเพื่อไปเข้ารูตรงนั้นกัน ไป E ไต่ขอบผาลงมา โอเค ชิปเพื่อไต่ลง ไม่ลงหรอก E ปีนขึ้น โอเค กระโดดมา กด E ระหว่างลงหรือ ห้อยโหน โอเค กด E เกาะ โอเค ขึ้นมา เกาะ เฮ้ย เกาะ <laughs> ทำไมมันหลุดนะ นี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาใหม่ โอ้ checkpoint ที่ก้นบ่อเลยเหรอ เล่นเกมโง่ๆก็พลาดตกหน้าผาตายได้นะฮะท่านผู้ชม โอเค E ออกมา Q ตอนนี้เรายังไม่มีดาบนะฮะ เรายัง ทำซ่าอะไรยังไม่ได้ จะมาจะเฮ้ย ปีนสิ หำ โอเค โอเค กระโดด E เกาะ E ปีน โอเค อย่าตกไปอีกนะหำ เจอเจ้านายแล้ว อ๋อ แม่สาวน้อย ตกใจนิดหน่อยนะ เจอไอ้ หำ
You did well to come here.
มาแล้วหรือ เขาเรียกมันไอ้หำแล้ว กัน
It's been too long, Wolf.
ไม่ได้พบกันนานเลยนะ โอคามิ
I've come to free him.
ข้ามา รับแล้วขอรับองค์ชาย เอ้า ชายเหรอ
Well then.
เรดาร์พัง หัวงอกมันเชียว เงยหน้าขึ้นมาเถิด
Raise your head. Kusabimaru,
ดาบของเจ้า
your sword.
คุซาบิมารุ ชื่อคุ้นๆ เหมือนในบีสเทพมรณะหรือเปล่า
My shinobi.
นินจาของข้า
In accordance with the bond of lord and retainer, you will pledge your life
จงรับคำสั่งข้า จง รับใช้ข้าด้วยชีวิตของเจ้าเถิด
in my service.
รับดาบ เป็นที่เรียบร้อย
As you command.
ขอรับ คุซาบิมารุ ดาบที่ท่านคุโร่องค์ชายเลือดมังกรประทานให้ เป็นดาบที่สืบทอดมาจากท่านฮิราตะ ในตระกูลสามัญชนแห่งแคว้นอาชินะ แม้สูญเสียไปแต่ก็หวนคืนสู่โอคามิอีกครั้ง โอเค เป็นดาบเก่าของเรานะ ได้กลับคืนมา กด E พูดคุย โอ คามิเอ๋ย
Loyal Wolf, I see you are wounded.
ดูเหมือน เจ้าจะได้รับบาดเจ็บมานะ จริงสิ
I have something that may help.
ข้ามอบสิ่งนี้ให้เจ้าดี กว่า
It is a special gourd of medicinal waters.
มันคือ น้ำ เต้าโอสถ
Use it to heal your wounds.
จงใช้สิ่งนี้รักษาแผลเถอะ โอเค น้ำเต้าโอสถ น้ำสำหรับรักษาฟื้นฟู HP โอ เค
My lord.
ขอรับ
Now then,
เอาล่ะหลังจากนั้น
were you gravely injured?
ร่างกายของเจ้าจะปลอดภัยดีหรือไม่
Afterward?
After what?
หลังจาก นั้น
Do you not remember that night?
จำเหตุการณ์คืนนั้นไม่ได้หรอ
I do not.
ขอรับ
No.
ไม่สิ <laughs> รายละเอียดเอาไว้ทีหลัง
We'll talk about it later. Right now we must escape Ashina Castle.
ตอนนี้เรา ต้องหลบหนีออกจากปราสาท ที่นี่เสียก่อน
As you say.
ตามพระบัญชา
There's a secret passage beneath the moat bridge that will take us out of the castle.
ใต้สะพานเลียบ คูน้ำมีทาง ลับที่จะพา เราออกไปนอกปราสาท
Lord Ishi told me about it once.
ข้าเคย ได้ยินเรื่องนั้น
I ask you to find that secret passage.
ก่อนอื่นเจ้าไปหาทางลับใต้สะพาน
Once you find it,
เมื่อพบแล้ว
signal me with a reed whistle.
เจ้าเป่า ขลุ่ยกบเรียก สัญญาณให้ข้า
You know, like you used to long ago. I will join you as soon as I hear it.
ข้าจะตาม เสียงนั้นไปหาเจ้า โอเค ได้น้ำเต้ามานะ ตั้งค่า เอ้ย ไม่ใช่ ติดตั้ง น้ำเต้าไป โอเค กด E เพื่อเปิด การโจมตีของนินจา มีเป้าหมายเพื่อทำลายความแข็งแกร่งลง โจมตีซ้ำศัตรูให้เสียการทรงตัว แล้วก็จะสังหารได้ในดาบเดียว โอเค มา ฟัน แทง กระซวกคอ ป้องกัน ป้องกัน ฟัน ฟัน กระซวกคอ โหด มาสิ การเอาแต่โจมตีจะไม่ทำให้คู่ต่อสู้เสียท่า การตั้งรับ แล้วใช้ประโยชน์ โอเค เอาฟัน ฟันวืด ฟันวืดเหรอจ๊ะ ป้องกัน อุ้ย กันไม่ทัน แล้วเลือดมีแค่จึงเดียวอ่ะ เอาใหม่ โอ้โห ได้เลือดเต็มเลยท่านผู้ชม อาจจะเล่นแบบ เอ้า แทงหลัง โอ้ย กัน โอ้ย กันไม่ทัน วิ่งมาเร็ว มันวิ่งมาเร็ว มันวิ่งมาเร็ว กันไว้ กันไว้ กันไว้มา ฟันไป ฟันไป กัน แทง โอ้ย ล็อกเป้าหมาย เพื่อเผชิญหน้าศัตรู โอเค คลิกที่ move เนาะ คือลูกกิ้งนะครับท่านผู้ชม โอเค เอาไงดี โอเค เอาตอนนี้เลยกันเนาะ เอาโดดลงไป ฆ่าแบบดิจิตอลกระซวกหัก โอ้โห 3 ตัว ฟัน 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 กระซวกคอ ป้องกัน ป้อง ฟัน ฟันมัน กระซวกคอ กันไว้ กันไว้ กระซวก โอ้โห บิ๊กบอส มาแล้ว ตั้งรับการโจมตีแล้วฟันกลับทันที โอเค มา ไม่ต้องอ่านเยอะ โอ้ดาบ ฟันกลับ โอ้โห ครึ่งหลอด ฟันมา ฟันกลับ ป้องกัน ฟันไป ป้องกัน ฟันไป ฟันไป ป้องกัน กระซวก คอ ศัตรูที่แข็งแกร่ง พวกนินจาสังหารฆ่าไม่ตายในครั้งเดียว ฆ่าหลายครั้งเหรอ อุ้ยกัน เป็นทีแบบ กัน ฟันอีก ฟันไกลฟันไกล ล้มเลยฮะจังหวะนี้อุ้ยเดี๋ยวเช็คโถน้ำ โอเค กด R ดื่มน้ำอมฤต ฟันมา ฟันกลับฟันกลับป้องกัน ฟันไปฟันไปป้องกัน ฟันไป กระสุน นี่ ยาลูกกรช่วยฟื้นฟู HP อย่างช้าๆโอเค ต้องมาติดตั้งอีกใช่ไหมเนี่ย โอเค กด X เพื่อเปลี่ยนไอเทมนะ E เพื่อเปิดจากด้านนี้ไม่ได้ ขี้เถ้าปลาขี้เถ้าแข็งเป็นก้อนใส่ศัตรูทำให้มองไม่เห็นโอเค เอา โอเค งงนิดหน่อย กด E นี่เกือบตก ฟึบ ไปสิ อ๋อนี่เหรอทางลับใต้สะพาน ขึ้นมา ตัวอะไรวะกด R ลงไปฟัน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  ตัวอะไรโคตรอับปี กด E E สิคะลงไป ขำ ชิปลงโอเค เก็บไอเทมโอเคได้ยาลูกกรเพิ่ม มา โอ้ย ชุบ ทางหน้าเหมือนจะเป็นทางออกโอเคจะทางออกแล้วเป่าคุยเรียกเจ้านาย <laughs> อย่างกระเป๋าเรียกสัตว์เลี้ยงอะ มาแล้วระวังตกหัวทิ่มนะ
Wolf,
โอคามิในที่สุดเจ้าก็หามันพบ
you found it.
เอาล่ะไปกัน
Now let us leave this place.
เถอะ
Yes, my lord.
ขอรับ
To think that this is the only way,
ปลดปล่อยข้า
to run from the fated bloodline is the only answer.
จากสายเลือดต้องคำสาปที่นี่ ไม่ใช่ที่นี่ดินี่ที
Where shall we go once we're away from the castle?
หลัง จากออกจากปราสาท เราจะไปที่ไหนดี
I suppose the first thing we should do is cross the Ashina border.
ก่อน อื่นเราต้องออกไป ไกลให้จากปราสาทนี้สินะ
Or perhaps we should hide somewhere.
หรือไม่ก็หลบซ่อนตัวที่ไหนสักแห่ง
What do you think?
เจ้าคิด อย่างไรตามพระบัญชา
Whatever you desire.
Whatever I desire?
ตามพระบัญชาเหรอ เจ้าไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
That's the wolf I know.
My lord.
ขอรับ
<laughs> Oh, nothing.
เปล่าก็แค่คิดถึง อดีต เท่านั้นเอง
I was just reminiscing. Onward, then.
เอาละไปกันเถอะ มา เป็นทุ่งหญ้านะ ตัดเข้าคัตซีน
The Divine Heir.
ไม่ได้พบกันนานเลยนะขอรับองค์ชาย รู้สึกว่าจะเป็น
Last we stood together was your uncle's funeral.
ตั้งแต่ ครั้งแรก ที่หลุมศพท่านลุง ไอตัวที่ตอนเปิดฉากอะ
Lord Genichiro. I...
ข้า เดี๋ยวบักหำเอง เดี๋ยวหำจัดการเอง
Thank you.
Thank you ขอบคุณ
Leave this to me.
ให้ข้าจัดการเถอะครับ มา ชัก ชักดาบนะ ไม่ใช่ชักอย่างอื่น มา
So the noble shinobi stands in our way.
นินจาองค์ชาย เจ้าคิดว่าจะขวางข้าได้หรืองั้นหรือ
You face
กัน โอ้โห กว้างอะไร โอ้โห โดนฟัน ครึ่งหลอด กันไว้ ปัง โอ้โห เฮ้ย เอาเข้าคาซีน แม่ง เหี้ย แขนขาด ตาย เอามึงให้กูสู้แค่นี้เนี่ยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย กูปาขี้เท่านี้ก้อนเดียวอ่ะ
Is that all the shinobi has to offer?
แค่นี้เอง หรือ โอ้
The Divine Heir will be coming with me.
ข้าขอรับตัวองค์ชายไปก่อน องค์ชายโดนจับตัวไป บักหำก็นอนอยู่ในพงหญ้า อะไรอ่ะ ยังไม่ตายนะฮะ บักหรรมของเรายังไม่ตาย ฟื้นละ อ๋อ ได้แขนใหม่
What is this?
นี่คือ เหมือนแขนที่ทำมาจากกระดูกนะ แล้วเหมือนมีตะขออะไรด้วย มีเชือก ฟื้นแล้วเหรอ
So you're awake. Looks like death is not your fate just yet.
ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังไม่ ถึงที่ตาย สินะ แขนกลนินจา แขนกลนินจารับสืบทอดมาจากพระอาจารย์ ใช้กระดูกปลอมที่เปลี่ยนเป็นแขนมนุษย์ แล้วติดตั้งกลไกเข้าไป ดูเหมือนว่าแขนปลอมนี้จะติดตั้งอะไรเข้าเพิ่มด้วย ถึงจะมีรอยสลักทั้งใหญ่น้อย และคราบโลหิตคราบน้ำมันที่ติดอยู่บ้างก็ตาม แต่ยังอยู่ในสภาพดี โอเคนะฮะ สำหรับ part นี้เราก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ